คนนี้อืม
คลิปนี้เป็นคลิปซ้อมด่า อย่าอะไรมากนะ พี่ครับ โดนเลเซอร์ให้หน่อยครับ โดนเอง
คนโง่เขาจะโดนกันนะ ใช่ไหม
พี่ครับ เลเซอร์ โดนแล้ว หัวงอกเลยครับ
ไปมันกับแม่มึงไป
พี่ครับ ตกหลุมเลยครับ ไปตกเองไป ไป หมันเลย
ไปมันแล้วก็ไปมันต่อเลย
พี่ครับ หมันคือภาษาเมียใช่ไหมครับ หรือหมันภาษามุ้งครับ หรือหมันภาษาเฮียครับ
ไปเชี่ยแม่ง
<laughs> พี่ครับ หมัน คำว่าหมันแปลว่าอะไรครับ เพื่อนตอบหน่อยสิ
มันมันก็แปลว่าไปมันกับแม่ไง
<laughs> พี่ครับ เป็นวัยรุ่นห้าร้อยสิบสองไหมครับ
เป็นวัยรุ่นยังไม่ได้เลย
เออ สิบเอ็ดอยู่ พี่ครับ อายุเท่าไหร่ สิบเอ็ด
ก็เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ไง
พี่ครับ จะไลฟ์สดตอนไหนครับ
ไลฟ์สดไม่เป็นไปไลฟ์สดเองไป
เดี๋ยวค่อยไลฟ์สดนะ ตอนนี้ต้องศึกษาก่อน ยังไม่ได้ศึกษาเลย
อุ้ย
จะไลฟ์สดได้ไง
ฮะ
เออ จะไลฟ์สดได้ไง แล้วจะกระโดดทำไมเนี่ย พี่ครับ ลองเส้นสีแดงไหมครับ ไปทำมึงไป
ต้มถึงด่านที่
พี่ครับ ด่านที่เท่าไหร่ครับ สี่ครับ พี่ครับ โดนสีเหลืองเลยครับ ไปโดนเองไป ไป
ไปดิ
พี่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ไอ้สัส พิมพ์ผิดดี พี่ครับ วัยรุ่นฟันน้ำนมใช่ไหมครับ มึงน่าจะฟังเพลงทรงหำแบดเยอะเกินไปนะ พี่ครับ พี่ พี่พูดคำหยาบทำไมครับ ก็บอกแล้วว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปด่า พี่ครับ ด่ายายผมเลยครับ พี่ครับ ด่าเดี่ยววรากรหน่อยครับ
ไปด่าเองไหม
ไปถามลุงโทนี่ไป พี่ครับ ด่ากันให้หน่อยครับ ใครชื่อกันวะ
มัสมัยแอนิเมชันมั้ง
ไปรู้ดิ พี่ครับ มาสใหม่แอนิเมชั่นคืออะไรครับ
ไปค้นหาเอง
ค้นหาเอง
และอย่าลืมกดติดตามล่ะถ้าไม่กดติดตามเพื่อนผมจะพาไป
พี่ครับ สไลเดอร์ทำไมครับ เดี๋ยวสไลเดอร์ก็ตกอยู่ดี ทำที่กันด้วย พี่ครับ อเมชั่นเขียนยังไงครับ
ถึงด่านเท่าไหร่
พี่ครับด่านที่เท่าไหร่ครับสิบสาม
ยี่สิบเอ็ด
พี่ครับผมถึงด่านหนึ่งร้อยแล้วครับ ไหนมึง พี่ครับ
เอ็งไม่ได้เล่นนะ เย่ได้สไลเดอร์
คลิปนี้เป็นซ้อมด่านะ อย่าคิดอะไรมาก
อย่าคิดมากเพื่อนอย่าไปคิดมากกับรูปนี้
พี่ครับเมื่อไหร่จะไลฟ์สดครับ ไลฟ์ไลฟ์สดแบบกวนตีนให้หน่อยครับ ไปถามลุงโทนี่ไป พี่ครับ เปิดวิทยุได้ไหมครับ Robux มึงมีไหม
เออ Robux มีหรือเปล่า
พี่ครับพูมาจากไหนครับ ล่องหนนี่ พี่ครับ ทำไมต้องเล่น obby ง่ายมากเลยครับ ทำไมพี่ไม่เล่น obby แบบกวนตีนครับ ไปเล่นเอาเองแล้วกันพี่ พี่ครับ สีดำสีม่วงอันไหนชนะครับ สีดำแหละสิ ถ้าไม่เป็นจริงเหรอครับ พี่จะทำยังไง
ตบหน้ามึงไง
ตบหน้ามึงไง
แล้วก็
พี่ครับไม่เห็นเป็นจริงเลยครับ
อืมแล้วไปมันเถอะ
แล้วแต่กู พี่ครับทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยครับ ถือว่าเป็นโกงนะฮะ ไปตกสวรรค์ไป พี่ครับ พี่บูชาเป็นคนมีบุญไหมครับ มีสิ
นิดไม่นิดใช่ไหม
พี่ครับเป็นคนเลวไหมครับ เพื่อนมันเป็นเพื่อนนี่แหละมึงเป็นคนเลวไอ้หน้าหี พี่ครับ ขับรถเป็นไหมครับ
แล้วมึงอะขับเป็นไหมล่ะ
ใช่ พี่ครับข้างล่างคือบูชายันไหมครับ พี่เคยบูชายันไหมครับ
ไปบูไปบูชายันตัวเองไหมล่ะ
เออ ยันนี่ พี่ครับ เดี๋ยววรากรคือใครครับ ไปถามลุงโทนี่ไป พี่ครับ ไปลุงโทนี่ไหมครับ ร้านลุงโทนี่อยู่เพชรบูรณ์อยู่เขาค้อดูภูทับเบิก ไปได้เลย ผ่านสะพานน่ากลัวไปด้วย
น่ากลัวที่ ที่ไข่เองไง
คือ พี่ครับดูไข่ผมหน่อยครับ <laughs> พอดีว่าไข่ผมรู้สึกเหนียวเหนียวอะไรสักอย่างครับ
ก็ไปอาบน้ำดิ
ไป โอ้ย เล่นขี้โคลนยังไงวะ
นี่มันเอาตื้อไปใส่โคนนี่ไง
<laughs> พี่ครับ รู้จักแป๊บแจ็คแป๊บโฮไหมครับ
ใครๆเขาก็รู้จักการขายหมูปิ้ง
เออ
หมูปิ้งห้าดาว
ไม่เคยดูอาชีพหนึ่งวันหรอ พี่ครับ ตายบ่อยมากเลยครับ เรื่องของกู
แล้วเองแล้วเองแล้วเองเคยแล้วเองเคยเล่นแล้วก็ตายไหมล่ะ
พี่ครับ ทะลุได้ไหมครับ มึงไปทะลุเอง เออ กำแพงเลเซอร์มันจะไปทะลุได้ยังไงครับ ทะลุได้สิครับ ก็พี่ตัวเตี้ย กระโดดก็เตี้ยอีก โอ้ย
ห่วย
หลอกด่ากูนี่หว่าพี่ครับ ลองใช้สูตรโกงดิครับ ใช้พรมดิครับ กูไม่มีรั้ว
แต่ว่าถ้าได้เกรดแต่ว่าถ้าได้เกรดสี่จะได้
พี่ครับหยุดคุยได้ไหมครับโอเค
Robux
ได้ โอ้ยจะผ่านได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปเล่น Blox Fruits ต่อไหม
ไอ้สัส เฮ้ย เป็ดอะไรเนี่ย เฮ้ย พี่ครับเลิกเล่นเลยไหมครับ โอ้ยเป็นอะไรเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย พี่ครับกากจังวะ มึงนี่แหละกาก
เอ็งก็เคยกากนะ
ใช่ พี่ครับค่อยๆกระโดดแบบนี้สิครับเออ
พี่วันกับแม่มึงสอนนะ
กว่าจะผ่านได้พี่ครับ น้อยจังครับ ผมนี่แบบเทพเลยครับ พี่ครับเป็นสาย พี วี พี บอกพูดไหมครับ
เป็นสายฟาร์ม
ใช่
แล้วเองล่ะสายอะไร
พี่ครับผมสายกวนตีนครับ
สักหมัดแม่น้อง
<laughs> พี่ครับเคยโดนคน คนต่อยพี่แล้วพี่ตายไหมครับในบอกฟุต
หึเอ็งว่าไงนะเอ็งคิดว่าคนต่อยอ่านมันจะตายง่ายๆหรือเปล่าก็ต้องคนเลือดตันดิก็เคยไง
พี่ครับพี่เลเวลตันหรือยังครับ
หยอกหยอกหยอก
ไปดูคลิปผมไปไป อย่าลืมดูคลิป Blox Fruits อี พี หนึ่งด้วยนะสนุกมาก
ไม่ก็ไปดู อี พี ร้อยอ่ะ
พี่ครับ Blox Fruits อี พี หนึ่งโคตรแบบปัญญาอ่อนมากเลยครับ
แล้วแล้วเองอ่ะปัญญาอ่อนไหม พ่อมึงตายด้วย พ่อมึงตายยังล่ะดอก
พี่ครับพูดอย่างนี้
โอเค
เดี๋ยวติดเหลืองอีก
โอเคถ้าถ้าพ่อกับแม่จมน้ำคุณจะคุณผู้ชมจะเรียกช่วยใคร
พี่ครับ พี่จะช่วยแม่ไหมครับ ช่วยปู่ย่าตายายนี่แหละ
ไป ผมถามคุณผู้ชมผมไม่ได้ถามเพื่อนผมนะ
พี่ครับรู้จัก โรงเรียน โรงเรียนห้วยตีนไหมครับ
อุ๊ย
มีแต่โรงเรียนนะเฮ้ยด้วย
คำถาม
พี่ครับปีหน้าครับไหมครับ ไปถามลุงโทนี่ไป
ถ้าอย่าง
พี่ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะตอบคำถามฉันเนี่ยถ้าพ่อกับถ้าพ่อถ้าพ่อกับแม่จมน้ำจะเรียกช่วยใครนี่คือสรุปจะตอบ
เอฟ ซี ตอบดิพี่ครับ ผมช่วยเพื่อนครับ
ฮะถ้าอย่างนั้นพ่อแม่มึงตาย หลอกด่ากันนี่แหละ
เอฟ ซี จะพูดยังไง มึงนี่แหละเลย
แล้วมึงไม่ตายล่ะมึงว่ายน้ำไม่เป็นด้วยซ้ำ
ไม่นี่ แล้วแต่มือ
เรื่องของอ้าย
พี่เป็นคนเลว พี่ไม่รักประชาชน อีคนเลวอีคนเลวอีคนเลว
เป็นบ้าวะเนี่ย
ไปถามลุงโทนี่ไป
ไม่ มันเป็นบ้าตอมอย่าไปคุยกับมันเลยมันเป็นบ้า
เรื่องของ เขา เขาจะพูดยังไงก็เรื่องของเขา
ไม่อย่างนั้นโดนสักหมัดอ่ะ
พี่ครับ พี่เคยตุยใน Blox Fruits ไหมครับ
ใครๆเขาก็เคย
ตุย เออ ใครๆก็เคยนี่เออ พี่ครับเคยตุยใน Brookhaven ไหมครับ
ฮะ ก็ reset ตัวไง
พี่ครับเคยโดน
ไม่
เคยโดนแบนไหมครับ
แดนในไหนล่ะ
มีแต่หน้าหีที่แบนกู
ก็คือมึงไง
พี่ครับ พี่รู้จักแจ็คแบ๊บ แบ๊บโฮไหมครับ แบ๊บโคไหมครับ มีแต่แบ๊บโฮไม่ใช่แบ๊บโค
แบ็คโฮหลุมดำอ่ะ
พี่ครับ พี่ครับ รู้จักพี่แป้ง เอฟ ซี ไหมครับ
มันไม่ใช่ซีบิงนะ
เอฟ ซี อะไร
พี่แป้งซีบิง
พี่จะคุยทำไมครับ คุยกับวิญญาณเหรอครับ เรื่องของกู
พ่อเองตายอ่ะ อะ เอ้า
What?
เอ้า
พี่ครับ ลองทำเสียงลิงหน่อยครับ
อุ้ยจวกจวก
เฮ้ย เป็นยังไง เสียงเพื่อนกู
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย
โอเคถ้าอย่างนั้นเองลองทำเสียงลิงสิถ้าทำไม่เหมือนตบหน้าห้าร้อยล้านที
เออ พี่ครับ พี่มีหัวงอกไหมคะ
ไม่มี
มึงนี่แหละอีกะหรี่
กระดี่หีมะขาม
โอ้ย
วัดวัดอู้อู้อู้สีแดงสีแดงมันแตะไหม
พี่ครับ หีคืออะไรครับ ไปถามลุงโทนี่ไป
โอ้โหอีกไกลเลย
พี่ครับ แชร์ไปให้ใครครับ ไปถามลุงโทนี่ไป
แชร์ไปให้ฮะแชร์ไปที่หน้ามึงไง หน้าอย่างมึงอ่ะไม่ควรมีอยู่บนโลก
พี่ครับ ไหนบอกว่ามีเพื่อนสามคนนี่ครับ
อีกคนนึงเขาไปโรงเรียนเขาเรียนพิเศษไอ้โง่
แล้วเพื่อน พี่ครับ ผมยังไม่รู้เลย แล้วพี่อ่ะฉลาดที่หนึ่งไหมครับ
มันมีแล้วมันจะฉลาดที่หนึ่งทำไมวะ มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับเกม
พี่ครับ ไอหมอนั่นกระโดดไม่ทำทำไมครับ เขาเป็น เอฟ ซี เขาเขาเป็น เอฟ ซี เอฟ โอ โอ ใช่ไหมครับ เรียกอะตอมก็ได้
และไม่ใช่
หรือจะเรียกว่าอะตอม ผู้ผู้เล่นผู้เล่นใหม่
ไม่ใช่ใหม่อ่ะ ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่า
ปีครับ ปีสอง ปีหนึ่ง ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ไม่เคยเห็นตัวพี่เลยครับ
ตอนนั้นมันมี Roblox แล้วเหรอวะ
<laughs> มันคิดมากไปเกินหื
มากเกินไปสักคะแนน
พี่ครับเปิดหำให้ดูหน่อยครับ
สักหมันมัก
เออ
เฮ้ยเบื่อแล้วอะ
พี่ครับ
ไปฟาร์มดีกว่า
เนปุส เนปุสซีแลน
ได้
อ่าน มึงก็พิมพ์ผิดเนาะ พี่ครับ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ อะไร พี่ครับ พี่เป็นคุณครูไหมครับ
หอ
พี่ครับ พี่เป็นนักดนตรีไหมครับ
หอ
พี่ พี่ครับ พี่เป็นวิลเลจเจอร์ไหมครับไปถามไหมครับ
หอ
ไป ไป ไป
หอ
ไป
เองนั่นแหละ เกิดจากไมน์คราฟทำไมตัวเองเหลี่ยมจัง
พี่ครับ ร้องเสียงไหมครับให้หน่อยครับ
พี่มึงพ่อมึงตายพ่อมึงตาย
พี่ครับ ทำไมมันต้องขึ้นวิทยุด้วยครับ แล้วแต่คนสร้างแมป เขาจะเกรียนหรือไม่เกรียน กูก็ไม่ด่าเลย
แต่ว่ากูจะด่ามึงมากกว่า
ใช่
ไอ้หน้าหมีไปด้วย ไข่เองน้อยจะตาย
ใช่ อายุเท่าไหร่นี่
อย่าบอกนะห้าร้อยปีอะ
เปิดหำให้ดูด้วย
ตอม ตอม
ใครเปิดหำให้ดูเดี๋ยวกูกด subscribe ให้มึงด้วย หึชอบเกรียน ตอนนี้ซ้อมนะ
ตอม
ซ้อมนะ พี่ครับลองตกบันไดไหมครับ พี่เคยตกบันไดบ้านไหมครับ
ตอมเอาจริงนะเกาะเนี้ยเกาะที่จะฟาร์มมันไม่มีเรือนะตอนในอัปเดตในในอัปเดตที่สิบเก้ามันไม่มีเรือ
พี่ พี่ครับไม่ฉลาดเลยครับ ทำไมไม่ซิกแซกเหมือนคนนั้นครับ เรื่องของเขา เขาอยากซิกแซกก็เรื่องของเขา พี่ครับ พี่เคยสอบที่โหลไหมครับ
แล้วเองอะเคยไหมล่ะ
ไอ้เล่าไอ้หน้าหี พี่ครับจะตกแล้วครับ เอ้ย
ไม่ต้องบอกก็รู้
บอกให้ตกใจอยู่นั่นแหละ พี่ครับกดกระโดดโคตรฉลาดเลยครับ แล้วไอ้วิทยุมันจะขึ้นทำไม โอ้ยมันจะขึ้นทำไม มันจะขึ้นทำไม
ก็ขอก็คงเผลอไปตก
มันจะขึ้นทำไม มันจะขึ้นทำไม ตั้งหลักก่อนตั้งหลัก
เดี๋ยวนี่มาอะไร ด่านที่เท่าไหร่แล้ว
พี่ครับ นี่มันด่านไททันทีวีแมนที่มันเป็นอเมชั่นไหมครับ
พ่อเองเปล่า
<laughs> ถ้ามี
พ่อเองเปล่า
มือ
ถ้าใช่เนี่ยถ้าใช่ถ้าใช่จะกดไลค์ให้
พี่ครับ เคยโดนแม่ตีไหมครับ เด็กทุกคนก็โดนแหละไอ้เหี้ย
ขนาดตัวขนาดแม่ของเรายังเคยโดนยายตีเลย
แต่ตอน พี่ครับเคยโดน ยายสปีดไหมครับ
โง่ปะเนี่ย
<laughs> กูอยู่พะเยา
ไม่ใช่ที่อื่นไม่ใช่ภาคใต้เว้ย
นั่นมันภาคใต้ กูอยู่ภาคเหนือ พี่ครับ ลองพูดภาษาเหนือหน่อยครับ เว้าก็เว้าบ่ได้
เชี่ยงเฉียงชางเชี่ยงเฉียงชางเชี่ยงเฉียงชางเอาพูดได้ฟังแล้วคิดว่ายังไงล่ะ
พี่ครับ พี่อยู่กับคนจีนไหมครับ
เชี่ยงเฉียงชางเชี่ยงเฉียงชางเชี่ยงเฉียงชาง
คนฝรั่ง
โนไอไม่ใช่คนฝรั่ง
มันนะ เป็นคนฝรั่ง แต่มันพูดฝรั่งไม่ได้
ฮะเอ็งเอ็งคิดว่าเอ็งเป็นใครอ่ะ
มันเป็นลูกครึ่งฮะ
เอ็งคิดว่าเอ็ง
ฝรั่งกับไทยแต่มันพูดฝรั่งไม่ได้
เอ็งเป็น เอ็งคิดว่าเอ็งเป็นใคร
งงไหมครับ
เอ็งคิดว่าเอ็งเป็นใคร เอ็งคิดว่าเราเป็นใครล่ะ
พี่ครับ ไข่ ไข่คนกินได้ไหมครับ
ฮะ ทำไมไม่ลองกินกันล่ะ
เป็น
เรียนขนาดนี้ไม่รับ
สำหรับคลิปนี้ก็โคตรฮาเลย พี่ครับ คลิปยาวมากเลยครับ เออ ยาวจริงด้วย สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย
ไม่บายอ่ะ
ช่วงแถม พี่ครับ ทำไมไม่ซื้อวิทยุสักทีครับ ถามลุงโทนี่ไป คุณผู้รู้ พี่ครับ มีก๋วยงอกไหมครับ พี่ถามลุงโทนี่ไป ช่วยด้วย โรบอกค้าง พี่ครับ พี่โง่จังเลยครับ มีน้ำลายติด ไอโฟน ครับ ทุกคน เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่โง่
เอ้ยต้องตายแล้ว เฮ้ย ทุกคน
มาอื่นนี่
ดูดิ อันนี้ก็ง่ายขึ้นดิ
โห โอ้ยเวลตันของจริงเวลตันเวลตัน คนเวลตันคนเวลตัน
โอ้ย อะไรเนี่ย
อ่าคนเวลตันตามที่เจอคนเวลตัน พี่เจอคนเวลตันปุ๊บบินหนีเลย
พี่ครับ ปิดคลิปได้แล้วครับสวัสดีนี้ ก็สนุกมากเลยนะครับ กด sub ให้ด้วยนะครับ
พร้อมติ พี่เจอคน